สวัสดีค่ะ แฟนเพจของแม่ส้มโอทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ แม่ส้มโอนะคะ จะมาโชว์สเต็ปนะคะ การแกะสลักนะคะ แกะสลักนะคะที่เป็นฝีไม้ลายมือของแม่ส้มโอเองนะคะ เป็นเขาเรียกว่า skill นะคะที่เคยเรียนรู้จากที่ทำงานมานะคะ การแกะสลัก แกะสลักอะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เองเจ้าค่ะ นี่ก็เป็น โอ้ sorry นี่ก็เป็น potato นะคะ potato อุ้ยไม่ใช่ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง วันนี้เราจะมาแกะสลักกันนะคะทุกคนคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ มีหลายคนที่ไม่รู้จักวิธีการแกะสลักนะคะ วันนี้แม่ส้มโอก็จะมาหัดให้เพื่อนๆนะคะทำแกะสลักด้วยมันฝรั่งนะคะ ให้เป็นดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ เครื่องมือเราก็มีมีดแกะสลักนะคะ ทุกๆท่านคะ จะเป็นมีดแกะสลักแบบไหนก็ได้นะคะ เราก็มีโปเตโต้นะคะ เราก็มีมันฝรั่ง เราก็เลือกมาหนึ่งผลนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ส้มโอจะโชว์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็จะปาดด้านล่างนะคะ อย่างนี้ให้เป็นพื้นฐานของเขานะคะ อุ๊ย ผ้าแม่ส้มโอหล่น เดี๋ยวผ้าอีฉันจะหลุดนะคะ เมื่อกี้เชื่อไหมคะว่าเราได้ทำวิดีโอไปแล้วแบบ 7 นาทีเลยนะคะ แต่ไม่มีเสียงเจ้าค่ะ โอ้ย ไม่มีเสียงจริงๆนะคะ ก็เลยมาเริ่มใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ฝีมือของเรามันก็จะอยู่กับเราตลอดไปละค่ะ เราก็มาปาดฐานนะคะ ฐานของโปเตโต้ <laughs> ตอนนี้เห็นไหมแดดไปแล้ว แม่ส้มโอก็เลยกลายเป็นคนผิวสีน้ำเงิน อุ๊ย ผิวสีแทนไปเลยนะคะ โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ของอเจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปตามแม่ส้มโอไปนะคะ เดี๋ยวแม่ส้มโอจะบอกนะคะ วิธีทำกุหลาบนะคะ จากผลมันฝรั่งนะคะ เราก็หั่นไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทำการเจาะด้านข้างนะคะ ไปแบบนี้นะคะ แม่ส้มโอก็ได้มาจากการที่แม่ส้มโอไปทำงานร้านไทยนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนี่แหละ เจ้าของร้านก็คือพี่เดือนนะคะ ก็ได้หัดให้เราทำดอกไม้จากมันฝรั่งนี้นะคะ เราก็เลยทำเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นความรู้ในการแกะสลัก แกะดอกไม้ แกะดอกกุหลาบจากผลโปเตโต้นะคะ ทุกคนคะ ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่ามันจะเป็นดอกกุหลาบได้เหรอ หน้าตาอย่างเงี้ย จะมาแกะดอกกุหลาบ จะมาแกะสลักเป็นเหรอ อย่านะคะ อย่าดูถูกคนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมว่ามันก็เริ่มจะเป็นแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นแล้ว การแกะสลักนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่านิ้วของเราเนี่ยอาจจะล็อกได้นะคะ เพราะว่ามันต้องเกร็งนะคะ กว่าจะหามาได้นะคะ ชุดเนี่ย ต้องไปค้นนะคะ ค้นตรงค้นตู้มานะคะ <laughs> ก็พอดีสมบัติท่านเจ้าแม่ท่านเหลือไว้ให้นะคะ ก็เลยได้มาใส่นะคะ เครื่องประดงประดับก็ดี เพชรทองจินดานะคะ ก็มาจากท่านแม่นะคะ ใกล้แล้วจ้ะค่ะ เอ๊ะ มาสอนยังไงเนี่ย สอนแล้วก็ทำเอง ไม่ชงไม่โชว์เลย ประเด็นสำคัญค่ะ คือแม่ส้มโอก็มาโชว์ประเพณีไทยละค่ะ ที่สำคัญก็คือเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายและหนึ่ง ประเพณีไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ เราอยู่ที่ไหนเราไม่เคยลืมนะคะว่าเราเป็นคนไทย เราไม่อายที่จะแต่งตัวแบบไทยๆนะคะ มาออกสื่อออกโซเชียลนะคะ ทุกคนคะ นี่ยังไงล่ะคะ สวยเหมือนคนทำไหมล่ะ ดอกกุหลาบค่ะ บอกให้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ผ้าก็อย่าหลุดสิเจ้าขา นี่นะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ถ้าเราเอาไปแช่น้ำนะคะ ก็จะยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะคะ นี่คือดอกแรกที่แม่ส้มโอทำไปนะคะ นี่นะคะ สวยไหมล่ะคะ ดอกกุหลาบนะคะ จากโปเตโต้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นขนบประเพณีธรรมเนียมไทยนะคะ ในการแกะสลักไม่ว่าจะเป็นแกะสลักจากผลไม้หรือว่าขนมไทยๆนะคะ หญิงไทยคนไทยเก่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยยิ้ม หรือว่ากิริยาท่าทางเราก็คือคนไทยใครเห็นเขาก็ดูออกนะคะ คือจะเรียบร้อยนะคะ อย่างแม่ส้มโอนี่เห็นไหมคะ <laughs> เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ แม่ส้มโอก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ในช่องของแม่ส้มโอแฟนเพจนะคะ มาดามอังกฤษ มาดามอิงแลนด์นะคะ แต่ใจไทย 100% ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ